สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พวกเรา momcantknow จะพาทุกคนไปเที่ยวอเมริกา ไปดูคอนเสิร์ต BTS กันค่ะที่ลาสเวกัส แต่ก่อนที่พวกเราจะไปได้นั้น ตอนนั้นพวกเราต้องไปตรวจ atk ก่อนค่ะ โดยตรวจตรงที่ตรวจ atk ของโรงพยาบาลสมิติเวชอยู่ที่ทางออก สาม ชั้น หนึ่ง ค่ะ
เจสเปิดผล เปิดผลตรวจ
เขาบอกผลปกติ negative
หายบ้ายัง
หายแล้ว โอเค
อุ้ยแม่โทรมา
โอเค โอเค
โอเค
yes โอ้โห
เดินไม่เป็นคนละ แล้วเมื่อกี้ร้องเพลงอะไรนะ
Oh, it's just like magic.
ไม่สมควร รอด ลุ้น ลุ้นมาเป็นเดือน
ใช
แม่เอ้ยแบบความยากก็คือว่า
่
ความยากก็คือว่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราเราไม่ได้ใส่ไมค์
เรา เหรอ
เราต้องไปให้มันไกลๆ
อุ้ย เอส เค ทู ต้องซื้อ เอส เค ทู
ทำไม จะซื้อตั้งแต่ยังไม่นี่เลยเหรอ ยังไม่ทันได้ออกจากประเทศเลยครับ เริ่มแล้ว ไง มีความสุขไหม
อย่าส่งให้แม่ดูนะ
เออ อันนี้ อ้าว แต่เราต้องทำคอนเทนต์นี่ อันนี้เดี๋ยวเขาจะเอาไป เดี๋ยวเราจะมารับขากลับ
ใช่
เขาบอกว่า อะไรนะเมื่อกี้ เราไปรับที่สายพานได้เลยเหรอ
ไม่ใช่สายพานมันจะมีเคาน์เตอร์ต้องไปรับ
นี่ก็เป็นการบินต่างประเทศครั้งแรกเลยนะคะ หลังจากช่วงโควิด พวกเราบินด้วยสายการบิน เอ เอ็น เอ ค่ะ โดยครั้งนี้เราจะต้องต่อเครื่องที่ญี่ปุ่นถึง สิบเจ็ด ชั่วโมงค่ะ คิดถึงการบินมากๆ
Why เกี่ยว
ไฮโจโยริ
แล้ว landing ที่ฮาเนดะ
เย้
เราจะพักกัน สิบเจ็ด ชั่วโมง โอ้
โอ้โหอะไรจ๊ะ
หนาว
อากาศเย็นละสิบสององศา
โอ้ยมีหมอกสิบสององศาฮาเนดะคิดถึงมาก คิดถึงโตเกียว คิดถึงญี่ปุ่น อันนี้ไม่กลัวฮะ เราได้มาโตเกียวแล้วเหรอเนี่ย เราได้มาโตเกียวแล้ว
ได้แตะผืนแผ่นดิน เดี๋ยวก็ต้องออก
เราได้อยู่ตั้งสิบเจ็ดชั่วโมง
อ๋อไม่ใช่ มาซื้อขนม
ปิดหมด
มาถึงเช้าไปไง
ตอนนี้เราถึงแค่ตีห้าเองเนาะ
อืมตีห้าครึ่ง
ตีห้าครึ่ง
ต้องรอก่อน
เนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาขึ้นเครื่องที่นี่
อ๋อนั่นไงนั่นไงที่แลกเหรียญ
ไหน
เผื่อมีใครต้องการแลกเหรียญอยู่ตรงนั้นได้เห็นไหม
เราเตรียมเงินมาสี่พันเยน นี่อะไรเราลองดูไหม เอ็น เอ แล้ว
มันต้องสำหรับ business class อะ
คือทำเป็นมึนๆได้ปะ
ไม่ได้หรอก
โตเกียวที่รัก
เงียบจริงๆไม่ทำอะไรอะ
ตั้งกล้องเลยอืมโอเคตัวไม่ต้องมองกล้องค่ะอันนี้มันเป็น insert นะพูดเด็
พูดอะไรอะ
ว้าว
นี่ไง
อันนี้เลยเหรอ
มันเขียนชื่อชื่อแบบชื่อ duty free อ่ะมันน่าจะเป็นของสนามบินอ่ะมันน่าจะได้นี่ขอก็ได้ด้วย
ค่าเช่าผ้าห่มทั้งหมด
ค่าเช่าผ้าห่มร้อนแล้ว
สามพันเยน รวมรวมอาหารแล้ว
รวมอาหาร
เท่ากับหนึ่งพันบาทรวมอาหารสองคน
ยอดเยี่ยม
โอเค ยอดเยี่ยม เฮ้ยทำไมตอนในนี้มันอุ่นขึ้นวะ
ก็ใช่ไง
ในนี้มีฮีเตอร์
ก็ใช่ไง
แม่
เห็นไหมล่ะ
โอเค พี่มาชอบแน่
ว้าว
พูดได้ พูดพูดเบาๆก็ได้
เจสเจสรีบรีบกินเพราะว่ามันมีโซนแนปเดี๋ยวจะเดี๋ยวมันมีคนมาแย่ง
หรอ
เออเดี๋ยวเรารีบกิน
น้ำฟรีเหรอ
ใช่น้ำฟรีรวมในค่าเข้าแล้วมันมีเยอะมากนี่มาสองอันเจอแล้วสวรรค์คุ้มมากแต่ไม่มีหลอด
ไม่เป็นไร
มีอีกนะ
ตอนนี้เป็นตอนที่ลืมเปิดไมค์นะคะ เจสแกล้ง เอ็ม เอ็ม บอกว่า สามพัน เยนให้ทายว่าเป็นเงินเท่าไหร่นะคะ เขาก็ลุ้น เขาก็นึกว่ามันจะแบบ เออ เราคำนวณผิดไป แต่จริงๆแล้วมันคือ แปดร้อยสามสิบหก บาทต่อ สอง คน รวมอาหารที่เรากินไปด้วยเมื่อกี้นะคะ พวกเราก็เลยรู้สึกคุ้มมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปที่ห้อง Relaxation Corner นะคะ ก็เป็นโซนที่สามารถเข้ามางีบได้นะคะ ซึ่งตอนนั้นเขาให้เข้าแค่ สอง คนค่ะ
นึกว่ากาแฟฟรีเป็นกาแฟแบบชง อืมโห อืม เฮ้ยกินโค้กไหม เออกินโค้กก่อนดีกว่า ฟรีหมดเลย
อืมกินหมดเลย ทำเป็นเปล่า
ทำไม่เป็น
ก็น่าจะแค่วางแล้วก็กดตามรูปว่าอยากได้อะไร
ความคุ้มของ แปดร้อยสามสิบหก บาทก็คือ เมื่อกี้เราเข้าไปเช่าผ้าห่ม คือจริงๆแล้วมันเป็นค่าค่าเล้าใช่ไหม
อืมค่าข้าว
กาแฟฟรี
อุ้ยแต่ว่าจริงๆแล้วอะถ้าเกิดเป็นบัตร
น้ำฟรี
เจ ซี บี เข้าฟรีเลย
โห
แล้วก็อะไร
อีกอันหนึ่งจำไม่ ได้
Diner Club Diner Club
เข้าฟรีเลย สุดยอด
สุดยอด
ก็คือเมื่อกี้เราได้เข้าไปในห้องรีแลกซ์ ที่เขาให้เขาได้แค่สองคนใช่ไหม
ใช่ เพราะว่ามัน social distancing อยู่แต่ปกติสี่คน
ก็เหมือนกับเราปิดห้องนั้นเป็นของเรา แล้วก็
ใช่
กาแฟฟรี น้ำฟรี ชาร์จแบตฟรีผ้าห่มฟรี แล้วก็เดินออกมาเล่นข้างนอกได้ แล้วก็
กลับเข้าไปใหม่ได้
กลับเข้าไปใหม่ได้อีก ถูกดูด
ถูกดูดด้วยแจ็คโค เดี๋ยวดูให้ครบทุกร้านก่อนว่าจะกินอะไร นี่นี่
เอาไหม ฟูฟ่า คือตอนนี้บอกตรงๆว่าไม่หิวนะ
จริงเหรอหนูหิวมากจนจะเป็นลมแล้วเนี่ยหิวข้าวมาหาของกิน
เอองั้นงั้นหนูเลือกเลยหนูเลือกเลย หนูเลือกที่หนูอยากกินเลย
เนี่ยกินอะไรดี นี่เนื้อปิ้งดีไหมอู้วากิว มันสองเด็กหน่อย อันนั้นเป็นอูด้ง
โอเค เราไม่ต้องไปลงกันนะ
เราขี้เกียจเดินแล้วกันขอกินเนื้อดีกว่า
ได้แพงปะ โอเค
นี่ไงราคา
ไหนอะราคา นี่ไงไม้ สองสติ๊ก
ไม่ใช่ นั่นมันชิคเก้นไง
เอา ฮัลโหลเจ๊ไง
ไหน เออ
เท่าไหร่วะ
ไม่รู้
สองสติ๊กสองพันหกร้อยเยนก็ประมาณ
เป็นกี่บาท
หนึ่งตอนเนี้ยตอนเนี้ยหนึ่งพันเยนไม่น่าถึงสามร้อยแล้วว่ะ
หารสองหรือหารสาม
เออประมาณสามร้อยประมาณสามร้อยอะ อันนี้ก็จะประมาณหกร้อย เจ็ดแปดร้อยบาท
พวกเราก็ได้ตัดสินใจกินทาโกยากิแล้วก็เนื้อวากิวนะคะ แบ่งกันคนละไม้ค่ะ ราคา สามพันห้าร้อย เยนนิดๆค่ะ
หน้าได้อะ
หน้าหนูได้กว่าเจ๊
จริงปะก็ อืม ใช้ได้พอประมาณ <laughs> ก็ก็ใช้ได้พอประมาณ ทำไม คือหมายความว่าจะอร่อยแต่ว่าจะบอกว่าอร่อยขนาดนั้นไหมไม่ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำคือเราต้องรีวิวตามจริงไง เออ แต่มันว่ามันไม่ได้เหนียว แต่ว่ามันก็ไม่ได้นุ่มขนาดนั้น มันมีบางส่วนที่เหนียว เพราะฉะนั้นได้ค่ะอ่าเดี๋ยวเราไปทำฟิลเตอร์ได้ไหมวันนี้มันไม่พร้อมถ่ายหรอกมั้งไว้วันอื่นแล้วกัน
ใส่สติกเกอร์เหรอ
อืม
ใส่สติกเกอร์ที่หน้า
อืม
โอ้แจ็คโคกแจ็คโคก No, not today. No, not today. มีอะไรจะบ่นอีกไหม
ไม่มี ไม่คือทำอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าพอจะทำเจ๊ก็จะมีเหตุผลส่วนตัวที่ต้องทำให้แบบ เหมือนต้องดูแล
อะไรอ่ะ อย่างเช่น
นอนไม่หลับ นอนไม่ได้หนาวอะไรอีกอะกินไม่ได้ ยังไม่หิวต้องเข้าห้องน้ำแล้ว ยังไม่ทันทำอะไรเลยเจนก็เป็นโรคดาราก็คือกลัวกลัวบันไดเลื่อนที่เมืองไทย แต่ว่าอันนี้เขาบอกว่าเขาไม่กลัว เพราะว่า ก่อนที่มันจะขึ้นนี่ มันเรียบมาสามสี่อันก่อน มันเลยไม่อันตราย เขาเดินได้อย่างมั่นใจเดี๋ยว
ดูดิ
อืมใช่ เห็นด้วยก็ได้
ก็มันจริงอ่ะ
เอาอะไรไปกินเลย จะทำช้าแล้วก็ทำเป็นไปนั่งถ่ายแบบ เหมือนจิบดูดูเครื่องบิน อ้าวเดี๋ยวน้ำร้อนทำไงอะไปกลับไปกลับไม่เอากลัวโอเค See you.
ขึ้นหรือเพิ่งลง
อ่ะลง
Welcome
Welcome to Japan. จริงๆแล้วเป็นคนตลกเหรอ
ใช่เราเป็นคนตลก
ไม่เราคนซีเรียส ได้มาอันเดียวกันกันที่ที่ที่ไหน
สองทุ่มค่ะ ปิดแล้ว
อด
อด
แต่ไม่เป็นไรเรามีขากลับดีแล้วไม่ขี้เกียจแบก
เออ เจ๊ขอดูก่อน
ที่เหลือ only drink
เอาละ
มีรอด อด แผนที่ตั้งไว้ <laughs> ว่าจะกินอุ่นๆก่อนขึ้นเครื่อง
Only drink ต่อไป
ถ้า drink ก็อันนี้สิเถอะเอ้ย อ้าวปิด
อ้าวอันนี้ก็ปิดอีก ปิดเร็วฮะ
แย่แล้ว ไหนบอกปิดสามสี่ทุ่ม
ปิดสี่โมงเนี่ยโอ้โหโคตรโหด
โอ้โห
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาหารแสนอร่อยขอบคุณพระองค์สำหรับการปกป้องขอบคุณพระองค์ที่เรามีสุขภาพแบบสวรรค์ได้กินของดีได้มาเที่ยว
อาหารหมดหลายอย่าง อันนี้ก็คือเหลือแค่นี้ แต่ก็โอเค
อ่า
เพราะว่าเราก็อยากกินไส้กรอกอยู่
โอเค อันนี้เราเปลี่ยนเป็นไก่บ้างละ
ใช่
อือฮะเราจะได้ลองแล้วก็ก่อนขึ้นเครื่องเราก็สั่ง
เนี่ยประหยัดด้วยนะ
ข้าวปั้นแซลมอน ซุปมิโซะ บะหมี่เหมือนเดิม แล้วก็มีไอติมช็อกโกแลตทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบสาม บาท
โอเค สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้อง search ก่อนว่าเขาจะไปไหน โอเค
บาทจ้ะ ร้านอาหารดีๆ ร้านอาหารที่เราขึ้นมา
ก็ร้านอาหารที่เราจองไปเมื่อกี้ไง เขาต้องมาแน่ๆ
ไม่มาหรอก ไม่มีทาง
Full of Army เหรอ
เออ
ก็เซอร์ไพรส์ไง
ไม่มีทาง
ครบแล้ว
ครบสิบเจ็ดชั่วโมงแล้ว
เจอกันที่เวกัส บี ที เอส
ขอบคุณที่รับชมนะคะ ติดตามดูคลิปคอนเสิร์ต Day วันและ Day ทู ได้ในคลิปต่อไปเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ